ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้ อีก เพราะฉันเอง ขอเสียงคนที่ เคยเจอกับความรักที่ดีๆ แต่เราที่มันเลว ขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตหน่อยได้ไหม ก็เพิ่งจะรู้หัวใจตัวเองว่ามันขาดจะไปไม่ไหว ต้องมาเจ็บเจียนตายร้องไห้เสียดายแล้วจะไปโทษใคร เดี๋ยววันนี้ ถือว่า ผมให้เป็นที่ระลึก เพราะไม่รู้ว่า จากนี้ไปจะโดนอะไรอีกบ้าง ให้เก็บไว้ว่าวันหนึ่ง เราเคยได้ร้องเพลงแล้วก็มีความสุขด้วยกันนะครับสุโขทัย ขอโทษทุกๆคนเด้อ สำหรับเรื่องที่ไม่ดีทั้งหมด ขอโทษมากๆรักนะครับผมก็เป็นคนคนหนึ่งนี่แหละครับ เป็นแค่คนคนหนึ่ง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอนั้น เข้าใจ แต่อยากให้เธอเข้าใจสักหน่อย กับสิ่งที่เธอทุ่มเท ทุกอย่าง ให้กับฉัน ไม่มีค่าอันใด ไม่มีทางจะทำให้ฉัน นั้นรักเธอ ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้